สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูตำมะขามอ่อนค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการตำที่ง่าย ๆเลย บ้านไหนที่มีมะขามอ่อนเยอะๆแล้วไม่รู้ว่าจะทำเป็นเมนูอะไร มาทำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็แซ่บแบบสุดๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูค่ะ จะใช้เป็นปูเค็ม2ตัว ใช้เป็นหอมแดง แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมไทยสัก4กลีบก็ได้ค่ะ แล้วก็หอมแดง1ลูก ความเผ็ดปรับเอา วันนี้ใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ มีกุ้งแห้งด้วยค่ะ ปริมาณของกุ้งแห้งค่ะ ก็ปรับเอาได้เลยชอบมากใส่มากค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือพระเอกเลยมะขามอ่อนนั่นเองค่ะเอมินล้างมาเรียบร้อยแล้วมะขามอ่อนเขาจะมีสีน้ำตาลเคลือบอยู่ที่ฝักต้องล้างออกให้หมดค่ะ เมื่อล้างออกหมดแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ พร้อมตำได้เลย มะขามอ่อนแอดมินซื้อมาอยู่ที่20 บาทนะ ทั้งหมดที่จานนี้ก็คือ20 บาทค่ะ มาเริ่มตำค่ะ ตั้งโครกใส่พริกลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตำค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะตำก่อนค่ะ ความละเอียดของพริกกระเทียมหอมแดงเราจะไม่เอาละเอียดมากนะ สำหรับตำมะขามอ่อนครกนี้แอดมินใช้พริกนะพริกแห้งแล้วก็พริกสดรวมกันแล้วก็คือ10 เม็ดค่ะ ตัดมาที่ความละเอียดแอดมินเอาความละเอียดประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่มะขามอ่อนลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ตำเลยค่ะ เราจะตำไปเรื่อยๆนะคะ ความละเอียดของมะขามอ่อนนะ เราก็จะไม่เอาละเอียดมากนะคะ เหมือนตำน้ำพริกนะ เราจะเอาละเอียดที่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังพอเป็นชิ้นๆ ก็คือไม่ได้ละเอียดมากละลายไปเลยนะคะ ไม่ใช่นะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติแล้วก็ใส่วัตถุดิบต่างๆลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่ปูเค็มลงไป วันนี้ใช้ปูเค็มอยู่ที่2ตัว แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไป เหลือไว้โรยหน้าในตอนท้ายด้วยค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าค่ะ และก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ใส่ผงชูรสเติมไปสัก1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ ตำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยเพื่อนๆจะต้องชิมค่ะ เอารสชาติจัดจ้านแล้วก็แซ่บที่เราชอบเลยค่ะ ความเปรี้ยวเนี่ยก็จะได้จากมะขามอ่อนแล้วค่ะ ส่วนครกนี้แอดมินก็ชิมแล้วได้รสชาติอย่างที่แอดมินชอบแล้วก็ต้องการแล้วค่ะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และกุ้งแห้งที่เราได้เตรียมไว้ค่ะโรยตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำตำมะขามอ่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ